สารแนนิวส์
เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
เป็นใคร ท่านเป็นใคร
<laughs>
มีหน้าที่อะไรอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อผมก็มาเล่นมาเที่ยวนี่แหละผมว่ามาหาประสบการณ์นี่เนาะ
ครับ
หาประสบการณ์ผมมากับญาติเนาะ
มากับญาติ
ครับผมมากับญาติ
มีญาติอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ผมมีญาติอยู่ต่างประเทศเนาะ
ชื่ออะไรญาติคุณเนี่ย
วิไล
ชื่อวิไล
ครับวิไล
เขาไปทำอะไรอยู่ที่นู่นเขามีผัวอยู่นู่นใช่ไหม
เขามีผัวอยู่ที่โน่นนะเขามีผัวอยู่
อ๋อผัวเขาเป็นไงหน้าตาดีไหม
ดีๆเขาเป็นเจ้าของธุรกิจบ้านจัดสรรนะเขามาเที่ยวจัดสรร
อ๋อ อ๋อ เขามีผัวเด็กหรือผัว
ผัวแก่
แก่ได้ผัวแก่อ๋อ
ได้ผัวแก่ได้ผัวแก่
ได้ผัวแก่ ญาติคุณอยู่ประเทศอะไรครับ
ครับ แล้วก็ผมก็มีน้องสาวนะน้องสาวชื่อสมพรนะเป็นแพทย์นะ
ครับ เป็นแพทย์
แล้วก็สอบชิงทุนได้อยู่ที่ประเทศนั้นนะ
ครับ
ผมก็ไปเยี่ยมแล้วก็น้องสาวผมก็ให้ผม
ท่านเคยไปต่างประเทศด้วยใช่ไหมเนี่ย
ไปเยี่ยม เคยครับเคยครับ
ไปประเทศอะไรมาครับ
ไปประเทศสวีเดนครับ
สวีเดนไปกี่ปีครับท่าน
ครับ ไปหลายปีอยู่ครับ
ไปทำอะไรอยู่นั่นไปทำธุรกิจอะไรครับ
ไป ก็น้องสาวก็ให้ไปดูแลเล็กๆน้อยๆช่วยดูแลเล็กๆครับกลายเป็นว่าเป็นผู้จัดการเนาะผู้จัดการเล็กๆน้อยๆนะครับ
เป็นผู้จัดการเขาทำอะไรครับน้องสาวอยู่นู่น
น้องสาวเขาเป็นแพทย์นะ
อ๋อไป
แล้ว
เป็นผู้จัดการให้น้องสาว
ครับ ครับ
ขายอะไรการแพทย์นี่ใช่ไหมครับอุปกรณ์การแพทย์
ขายพวกเครื่องดื่มนี่แหละ
เอาอ๋อขายเครื่องดื่ม
ขายพวกยาเพราะว่าผมมีสูตรการผมก็มีตำนานการผลิตยานะ
ครับ
ยารักษาสุขภาพ
อยู่ที่ประเทศเดนมาร์ก
ครับ นี่แหละเขามีโอกาสได้มาเที่ยวก็ชวน
อ๋อมาเที่ยวเมืองไทยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับมาเที่ยวเมืองไทยครับ
อันนี้กระเป๋าหลุยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ครับผม
อ๋อคุณไปเที่ยวฝรั่งเศสมาคุณซื้อกระเป๋าหลุยมา
<laughs> ครับ ครับ
มีเงินเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ก็ มีเงินอยู่กี่บาทไม่รู้นะครับเนี่ย
ไอ้ผมเห็นอัน นี้คุณเอามาจากต่างประเทศเหรอเนี่ย
ครับเอามาจากที่นี่แหละครับ
ออกมาจากที่นี่
ครับ
คุณมาทำอะไรครับเนี่ย
เอามาใส่อาหารครับ
อ๋อมาใส่อาหารอันนี้หิวใช่ไหมเนี่ย
<laughs> อันนี้หิวครับ
หิวข้าวแล้ว
เอามาเตรียมอาหารเอามาใส่อาหารที่นี่แหละครับ
ปกติไปเอาอาหารที่ไหนครับ เอาที่นี่เอาได้เลยใช่ไหม
ครับ ได้เอาได้เลยครับเอาได้เลย
เอาได้เลยเขาไม่ให้ เสียตังค์ใช่ไหม
ไม่ครับไม่ได้เสียตังค์ครับ
เอาอย่างนั้นคุณต้องไปต่อแถวสิงั้นนะ
ครับครับ
ไปต่อแถวนะ
แล้วผมจะไป อยู่ที่นี่มันคือศูนย์บริจาคอาหารเนาะ
ครับ
ผมจะไปเอาเป๊ปซี่ผมว่าผมมาช่วยเหลือการค้าอยู่นะ ทำให้กิจการเขาขายของดีนะ
ครับ
ผมนี่คุณรู้จักจตุคามไหมคุณรู้จักสิ่งดีๆของประเทศไทยไหม
ไม่ค่อยรู้จักเลยครับบอกผมหน่อยครับ
ผม ไม่ค่อยรู้จักเหรอ
ครับ
การเที่ยวประเทศไทยนี่นะเที่ยวไทยนะประเทศไทยดีๆเนาะ
ครับ
ประเทศไทยมีแต่สิ่งดีๆเนาะ
ครับ ครับ
คุณก็ต้องไปเที่ยวประเทศไทยให้มันรู้จักว่า มีที่ไหนบ้างก็มีที่นี่แหละครับ
ครับ
แล้วก็ให้มาหาวิทยากรว่า
ครับ
ได้อะไรจากการเที่ยวตรงนี้
ครับ
ก็มาหาความรู้ตรงนี้
ระหว่างที่คุณคุยอยู่นี่คุณหิวน้ำไหม
ผมหิวแป๊บผมจะกินเป๊ปซี่นะ
จะกินเป๊ปซี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเลี้ยงคุณได้ไหม
ครับ ได้ครับนั่นนะขวดใหญ่นะนี่ขวดใหญ่
เอาร้านอยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหน อยู่ไหนเนี่ยเอาพาผมไปพาผมไปพาผมไป
นี่ครับ
เอานะครับท่านผู้ชมผมเจอนักธุรกิจ เขาไปดูแลธุรกิจอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กนะครับ ธุรกิจ อ๋อจากเป๊ปซี่ใช่ไหมฮะอ๋อเดี๋ยว
เป็นขวดนะครับ
อันนี้เลี้ยงเด็กใช่ไหมฮะ ขอได้ไหม
เอาเป็นขวดขอเป็นขวด
ครับ ครับ โอ้เป็นขวดเขาให้เป็นแก้วเดี๋ยวเป็นขวดที่ผมซื้อให้
ครับครับเอาเป็นขวดนะ
เอาเป็นขวดใช่ไหมเอาเป็นแก้วไปก่อนไหมอ่ะ
มาเอาไอติมก่อน
ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวผมไปซื้อเป็นขวดให้นะ มาจากที่ไหนกันครับเนี่ย
มาจากพระพุทธบาทค่ะพี่
พระพุทธบาท มาเลี้ยงอะไรมั้งครับผม อ๋อมาเลี้ยงอาหารพวกขนม มาจากพระพุทธบาทครับผมก็ขอสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม ครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปคุณ
ช่วยเอาเป๊ปซี่ผม
อ๋อเดี๋ยวผมเอาให้ครับผมเอาให้คุณไม่ต้องห่วงครับ
ครับครับครับเอาเป๊ปซี่ผม ครับครับ
คุณจะเอาขวดใหญ่ขนาดไหน
ขวดใหญ่ขนาดนี้แหละครับ
เนี่ยญาติคุณดูอยู่ต่างประเทศคุณอยากจะบอกอะไรถึงญาติคุณหน่อยครับ
ยินดีนะผมยินดีผมสนับสนุนและผมก็ทำให้เขาเก่ง
ครับ ครับ
มีความสามารถ
ครับ
แล้วก็เป็นตัวแทนของคนไทยคนหนึ่ง
ครับ
ที่ไปสร้างชื่อเสียงอยู่ที่ประเทศนั้นนะ
ครับ
ด้วยงบของ รัฐบาลนะ
ครับ
ผมดีใจนะที่ผมทำให้เขามีประสบความสำเร็จนะ
ครับผม
ผมภูมิใจที่เขาเป็นคนไทยที่สร้าง
ครับ
ชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในต่างแดนเนาะ
อืมครับผมอ่ะ
ครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับชื่ออะไรผมยังไม่รู้จักชื่อคุณเลยเนี่ย
ครับ
ด็อกเตอร์อะไรฮะเป็นด็อกเตอร์หรือเปล่าเป็นคุณหมอมา
ผมก็คือบางครั้งผมก็มีการกำกับภาพยนตร์ไปด้วยเนาะ
โอ้มีเป็นผู้กำกับภาพยนตร์อีก
ครับครับ
โอ้โหคุณ
ผมก็เขียนอะไรแล้วผมก็มาติดตามความดีงามของผม
ครับ ครับ
ผมแนะนำหนึ่งชื่อจตุคามรามเทพเนาะ
เอาชื่อจริงของคุณนะผมอยากรู้จังอะ
ครับครับครับเอาแค่นี้ละ
เอาชื่อจริงอะ
เอาแค่นี้แหละครับให้รู้แค่นี้แหละให้รู้ความดีนะให้รู้ความดีงามของประเทศไทยเนี่ยนะ
ชื่อจริงคุณอะ ครับ
ประเทศไทยมีสิ่งดีสิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้ประเทศไทยที่มีคนต่างชาติมาประเทศไทยนะ
ครับ ครับ
ผมอยากจะทำให้ตรงนี้เป็นสถานที่ท่อง
เดี๋ยวเราไปกินเป๊ปซี่ขวดใหญ่กันไหม
ครับครับ
ไป
นี่ขวดใหญ่นี่
เออนี่เขาเอามาให้เด็กนี่ตรงนี้มีขวดใหญ่ไหมฮะ เอาขวดไหนเอาขวดไหนคุณ
ไม่ อันนี้ไม่ต้องห่วงอันนี้แม่เขาแจกแม่เขาจะให้ผมกินเพราะว่าผมเป็นแขกพิเศษนะ
มีเป็นขวดขายไหมฮะ ขวดเท่าไหร่ฮะ40ใช่ไหม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ห้ามกินเยอะอันนี้กี่วันหมดเนี่ย
อ๋อ มันก็บอกไม่ถูกบางครั้งก็2 วัน บางครั้งก็2 วัน
คุณเคยส่งตังไปให้ญาติที่อยู่ต่างประเทศไหม
ผมไม่เคยนะแต่ว่ามีแต่เขาส่งมาให้ผม
โอ้ เอาแบบนี้ ญาติคุณส่งตังมาจากต่างประเทศเนี่ย เขาบอกว่าให้คุณไว้ซื้อเป๊ปซี่กินนะ
ครับ
คุณต้องการเท่าไหร่
เอาสัก500นั่นแหละ
เอาไปสัก300ก่อนก็ได้
เอาครับ
โอ้ย300คุณใช้ห้ามใช้วันเดียวนะ
ครับ
ฮะ
ครับผม
อ้าวครับผมนี่ขอบคุณคุณเขาก็มองอยู่ข้างหน้านู่น
อธิษฐานก่อนครับอธิษฐานก่อนครับอธิษฐานก่อนครับเงินนี้ไม่ให้สูญเปล่านะครับกับ
อ๋อ ครับ ครับผม
บุคคลที่คุณได้รู้จักเขาในนามของวัตถุมงคลอย่างหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ผมก็เป็นตัวแทนที่ทำให้คนมาประเทศไทยนะ
อธิษฐานเสร็จแล้วครับผม
เสร็จแล้วเนาะ
ครับผม
ขอให้ประสบ
ประเคนใช่ไหมครับผม
ครับขอให้ประสบความสำเร็จนะในกิจการ
ครับ ครับ
นะ <laughs> ผมก็บอกไม่ถูก <laughs> ครับแล้วส่วนมากผมจะมากินพวกเครื่องดื่มชูกำลัง
กินหมดวันละเท่าไหร่ครับเนี่ย บอกไม่ถูก อ๋อ
แล้วกินแล้วมันก็ทำให้ผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกระปรี้กระเปร่า
ครับ อันนี้ค่า เป๊ปซี่ครับผม
ไม่มาหาฉันซะมั้งทีนี้
คุณนะครับ
มีเป๊ปซี่กินแล้วเนี่ย
<laughs> ป้าขออนุญาตถามนิดนึงเห็นเขานานยังฮะ
โอ้เห็นนานแล้วจ้า
ครับเมื่อก่อนกับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวนี้ดี
เมื่อก่อนเป็นไง
เมื่อก่อนไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วเดี๋ยวนี้ลดต้นมงต้นไม้ได้
คุย ป้ามาขายของอยู่นี่ตลอด
จ้าจ้า
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขาดีมาก
นะครับ
ช่วยลดต้นมงต้นไม้จ้าช่วยงานวัด
อ๋อช่วยงานวัดใช่ไหมฮะ ครับป้าไงผมฝากดูแลเขาด้วยนะครับเพราะว่า
เขาดี จ้าจ้า
ญาติเขาอยู่ต่างประเทศนะเดี๋ยวก็
จ้า
มีอะไรก็ฝากหลวงพี่ต้อมเพราะว่าผมมีเบอร์โทรศัพท์เขาอยู่ถ้าเขาป่วยไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ
โอ้ทั้งวัดเขาจัดการเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องนั่นหรอกจ้ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อนะครับ
ขอให้เป็นอะไรรถเขามี
ครับ ครับผมโอเคขอบคุณมากครับป้าครับครับ
จ้าจ้า